วันนี้มีเมนูที่แบบ
ข้าวเหนียวสังขยา
อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ อันนี้นะครับ โอ้อันนี้ไม่ใช่ข้าวเหนียวทุเรียน อ้าว
เนี่ยเอาไปให้
อันนี้ไม่ใช่ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ แต่เป็นบัวลอยทุเรียน
ใจหายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวจะลองชิมดูว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงบ้าง
ไปให้มันนิดเลย กำลังหายใจอยู่
ขอนั่งก่อนนะครับ จะให้ดู ข้างใต้ก็จะเป็น บัวลอยเห็นไหมครับ ข้างใต้ก็จะเป็นบัวลอย ส่วนข้างบนก็จะเป็นทุเรียนนะครับ หนึ่งนะครับ ร้านบัวลอยแม่สุวรรณก็จะอยู่ที่ ซอยมหาดไทยลาดพร้าว122หรือว่ารามคำแหง65นะครับ ถ้าผ่านมาก็แวะมาได้นะครับ หรือว่า search หาใน Google ก็ได้ ข้างล่างก็จะเห็นชัดเจนเลยว่า มีเม็ดบัวลอยซึ่ง บัวลอยที่นี่นะครับเขาทำเองเลย สีเหลืองมาจากฟักทองใช่ไหมครับ
มาจากฟักทอง
สีเหลืองฟักทองสีเขียวใบเตย
สีเขียวใบเตย
แล้วก็สีอะไรอีกฮะ
สีส้มมัน
สีส้มมัน
สีส้ม
แล้วก็สีม่วงก็มี หาไม่เจอสีม่วง สีม่วงมัน
สีไอ้นั่นกองแซงทำกับไอ้ดอกอัญชัน
อ๋อ ดอกอัญชัน มีเผือก มีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ทำ เกลือ
เดี๋ยวต้องชิม อ่ะ ขอชิมหน่อยแล้วกัน เสน่ห์มันอยู่ที่ไม่หวานมากนะครับ อร่อยมาก หอมหอมทุเรียนแบบอย่างดีนะครับ ถ้าสนใจแวะมาได้สำหรับดัมมี่นะครับ สวัสดีครับ
ตรงอะ